ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มีส่วนของหมูป่า 3 ตัวเทาดำมานำเสนอนะครับ มีเกียร์ออโต้และมีตัวมิดด้วยนะครับ ใครที่ตามหาเลขไมล์หลักหมื่น 3 คันนี้เลยพี่นะครับ รถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยเป็นตัว Smart Cab Z Edition นะครับ วันนี้ก็ได้มาทำคอนเทนต์นะครับในส่วนของหมูป่าเทาดำนะครับ 3 คันเลย มีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนะแล้วก็มีส่วนของตัวมิดด้วย ใครที่ตามหาตัวมิดนะครับ แล้วก็สีที่ต้องการคือสีนี้นะครับ ติดต่อหาผมได้ rate ราคานะครับ เลขไมล์ประมาณเท่าไหร่นะ เลขไมล์หลักหมื่นผมบอกเลยว่าเพียบนะครับ แล้วก็ออปชั่นอะไรต่างๆ เกี่ยวกับรถเดิมหรือไม่นะครับ เครื่องยนต์มีปัญหาหรือไม่ วันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้ว ผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าป้ายทะเบียนไหนเป็นเกียร์ออโต้ ป้ายทะเบียนไหนเป็นเกียร์แมนนวล ป้ายทะเบียนไหนเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมเนาะแมนเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี วันนี้ก็อยู่ในช่องของแมนเพชรยนต์กระบะมือสองนะครับ รถคัดเกรดต้องช่องนี้เท่านั้น บอกเลยว่าที่ใคร ยังไม่กดติดตามนะครับ บอกเลยว่าพลาดแน่นอนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ วันนี้ก็ได้มีส่วน ในการนำเสนอในส่วนของการนำทำคอนเทนต์นะครับ สามคันสีเทาดำหมูป่าเนาะ ราคาดีๆนะเลขไมล์หลักหมื่นเพียบเลย แล้วก็มีในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ กับคันแรกคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับทะเบียน 2410 เนาะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับเป็นตัวมิดที่ไฟด้านหน้าเป็นในส่วนของโปรเจคเตอร์และเรียบร้อยทะเบียน 6605 นะครับคันนี้เกียร์ manual เนาะแล้วก็อีกคันหนึ่งเกียร์ manual นะครับเป็นตัวปกตินะครับเป็นตัวปกติที่เป็นในส่วนของตัวเกียร์ manual สีเทาดำนะครับราคามันก็จะแตกต่างกันไป แต่คันนี้ได้เลขไมล์ 18,000 นะครับก็ตัวมิดกับตัวในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับผมขอเก็บไว้เป็นคันที่ 2 กับคันที่ 3 แล้วกันนะครับนะขอเอาในส่วนของคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้ก็เป็นในส่วนของ TOYOTA REVO นะครับเป็นตัว Smart Cab Z Edition นะครับนะ 2.4 ตัว NT นะครับคันนี้ราคา 459,000 เกียร์ manual นะครับแต่ได้รถปี 2023 นะครับนั้นรถปี 2023 เลขไมล์ 18,000 เท่านั้นนะครับเป็นตัวหน้าหมูป่าตัวนี้เลยจำป้ายทะเบียนแล้วแคปส่งหาผมได้ทันทีนะครับ 8366 นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเลขไมล์น้อยนะรถสภาพป้ายแดงคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะตัวเก็บระหว่างกันชนนี่ก็ถือว่าสวยเลยนะครับโดยรวมสีเดิมรอบคันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ ตัวยางนะครับถ้าเกินต่ำกว่าปี 2022 เนี่ยผมเปลี่ยนให้ แต่ยางบอกเลยว่าเป็นยางของมิชลินนะครับฝุ่นโคลนอะไรอาจจะเยอะหน่อยนะ นี่ครับอยากได้เป็นยางปี 2023 ยี่ห้อดีด้วยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยเนาะมีกันชนด้านหลังให้นะครับปกติถ้าเป็นตัวเตี้ยมันจะไม่มีกันชนให้นะเหมือนกับคันนี้นะครับ แล้วก็คันนู้นนะครับตาม standard จากป้ายแดงเลยนะมันไม่มีมาให้นอกจากตัวสูงเท่านั้นที่เขาจะมีมาให้แต่คันนี้มีในส่วนของกันชนด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นการเพิ่มออปชันจากทางป้ายแดงมานะครับโดยรวมถือว่าโอเค นะวันนี้มาอัปเดตให้เนาะมา ในส่วนของค่างวดแล้วกันนะครับเลขไมล์อะไรประมาณเท่าไหร่เนาะคันนี้ก็เลขไมล์ 18,000 กับอีก900นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับด้านในเป็นยังไงนี่ครับสีสวยแบบนี้เลยพี่ หัวน็อตพี่ไม่ต้องพูดถึงครับสวยอยู่แล้ว ทีมจัดซื้อเราคัดเกรดอยู่แล้วนะครับไว้ใจได้เนาะไว้ใจได้แต่ผมขออนุญาตสตาร์ทรถละกัน นะครับ จะได้เห็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงกันด้วยนะครับว่าเขาเพิ่มเติมในส่วนของ Android Auto หรือ Apple CarPlay หรือไม่นะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วของแท้จากทาง Toyota แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับคันนี้มีในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน Toyota ช่วงนี้ไม่ห่วงออปชั่นนะครับเพิ่มเข้ามารัวๆนะโอ้โหนะเกียร์ manual นะครับสวยๆ นะเกียร์ออโต้ก็มีเข้ามานะครับนะเกียร์ออโต้ก็มีเข้ามาราคาก็ผมว่าถ้าเป็นรถเกรด A ก็ราคาประมาณนี้แหละนะครับถ้าใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่าเหมือนกัน เนาะสำหรับคันนี้ก็ ราคาดีนะครับนะ 459,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ครับพี่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับนะ 8,000 ได้รถป้ายแดงแบบนี้นะครับก็ถ้าไปป้ายแดงก็เขาอาจจะบังคับนะครับดาวประมาณนี้ประมาณนี้จะได้ดอกเบี้ยประมาณนี้แต่ของผมบอกเลยว่า เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคือไม่ต้องใช้เงินเลยเนาะหรือถ้าใครอยากดาวน์นะครับสัก 200,000 100,000 อย่างเงี้ยก็จบเหมือนกันนะครับนะลองติดต่อมาหาผมได้จำป้ายทะเบียนแล้วส่งหาผมได้เลยนะครับทะเบียน 8366 นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับมาในส่วนของสำหรับตัวมิดนะครับโอ้โหสีเทาดำตัวนี้เลยนะครับเห็นตามหากันเยอะนะพี่ครับตัวมิดตอนไหนจะเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ก็เป็นในส่วนของ 2.4 ตัวมิดนะครับตัว Z Edition เป็นตัว Smart Cab รถปี 2023 เลขไมล์ 12,000 เท่านั้นนะครับย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ 12,000 เท่านั้นแล้วก็ได้ราคาดีด้วยนะครับราคาเท่ากับตัว NT เลยนะครับที่คันนู้นนะราคาเท่ากันนะครับ 459,000 ครับเพราะว่าคันนี้ผมได้มาถูก นะผมได้มาถูกนะก็เลยขายเท่ากันซะเลยนะครับแต่ราคานี้ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับผมว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับใครที่อยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะสำหรับคันนี้นะครับโดยรวมนะเหมือนกันทุกอย่างนะครับโอเคยางเป็นของอะไรนะครับเป็นของมิชลิน นะครับเป็นของมิชลินผมดูปีให้นะครับปี 2023 เหมือนกันก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับได้เป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วก็ตัวกระจกครับเป็นของส่วนของตัวมิดนะครับจะได้เป็นในส่วนของกระจกที่เป็นโครเมียมแบบนี้ตัว NT มันจะเป็นดำด้านแบบนี้นะ ก็แตกต่างกันตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ในส่วนของกันสาดคันนี้มีให้แต่คันนี้ไม่มีให้นะครับแต่เรื่องของแถมไว้ใจได้ผมแถมให้แน่นอนนะครับแต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขในการซื้อขายเนาะแล้วก็กันรอยในส่วนของตัวเปิดประตูนะครับใส่ในส่วนของตัว Kevlar ให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวย1คัน liner ไม่มีช้ำแน่นอนนะครับเลขไมล์ประมาณนี้ นะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักอะไรมาแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนผมแถมให้ได้เหมือนกันแต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขในการซื้อขายนะครับเรื่องของแถมไว้ใจได้ <laughs> แถมหมดนะครับแถมหมดนะอยากได้เป็นแบบนู้นก็ ลองมาพูดคุยกันได้เนาะโอเคด้านในเป็นยังไงนะครับขออนุญาตไปในส่วนของด้านในแล้วกันสำหรับคันนี้ นะครับ สำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับก็เลขไมล์แท้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 12,000 โอ้โหคันนี้รถหอมนะครับถุงยังไม่ได้แกะเลยนะ ถุงเบาะนะครับ <laughs> โอ้โหนะเบาะใหม่นะนี่ครับเบาะใหม่ นะครับเบาะใหม่ นี่นะโอ้โห นะครับ หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้วพี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าขออนุญาตดูออปชันหน่อยนะครับ ในส่วนของออปชันตัวมิดที่เพิ่มเข้ามานะครับคือ ในส่วนของหน้าจอนะครับที่เป็นหน้าจอดิจิตอลตรงกลางแบบสีนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีในส่วนของตัวโหมด Eco Power Mode เพิ่มเข้ามานะครับระบบความปลอดภัยก็จัดมาเต็มเหมือนกัน นะครับคันนี้ก็มีในส่วนของ Android Auto แต่ใครอยากได้ในส่วนของ Apple CarPlay สามารถไปปลดล็อกที่ศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับไม่กี่บาทนะไม่กี่บาทได้ของแท้ด้วยได้แอปแท้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวมิดนะครับ 2.4 ตัวมิดเนาะ ราคาเท่ากันเลย 459,000 นะครับ ใครตามหาอยู่ก็ต้องรีบๆหน่อยนะสำหรับคันนี้นะครับ มาในส่วนของเกียร์ออโต้กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับป้ายทะเบียน 2410 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ น่าจะหนึ่งเดียวนะตอนนี้ที่มีอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาพุ่งสูงมากนะครับสำหรับเกียร์ออโต้สีนี้ด้วยนะสีขาวไม่ต้องพูดถึงครับสีขาวเกลื่อนตลาดนะครับนะเหลือสีนี้นะครับที่เป็นสีในส่วนของสีเทาดำ นะครับป้ายทะเบียน 2410 แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับคันนี้เป็นในส่วนของรถปี 2023 เลขไมล์ 30,000 นะครับเลขไมล์ 30,000 2.4 NT Z Edition นะครับเป็นเกียร์ออโต้ย้ำอีกทีราคาอยู่ที่ 499,000 นะครับ ราคานี้บอกเลยว่าในตลาดถ้ารถเกรด A นะครับไปที่ 500,000 กว่าแล้วนะครับต้องรีบๆกันหน่อยนะฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ครับพี่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลาย นะครับนะ 8,000 ปลายพวกนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะครับแต่คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลายนะเลขไมล์ 30,000 ราคาดีนะ ล้อแม็กเหมือนกันเลย นะครับล้อแม็กเหมือนกันอันนี้เป็นยางของดันลอปปี 23นะครับกระจกนะเป็นกระจกสี เทาสีดำด้านแบบนี้นะครับกันสาดมีให้ นะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะโดยรวมถือว่าโอเคนะครับเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับใหม่กริบอยู่แล้วเพราะว่าทั้ง3คันนี้เลขไมล์ หลักหมื่น นะ น้อยกว่า 30,000 ทั้งนั้นนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 ครับ นะผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับนะเกียร์ออโต้หนึ่งเดียวเลยสีเทาดำ ถามว่าคันสีอื่นมีไหมเกียร์ออโต้มีเหมือนกันนะครับ นี่นะเลขไมล์ 30,000 นะหน้าจอของแท้จากทางโตโยต้าเหมือนกัน ด้านในนะครับตัวเบาะกำลังสั่งซื้ออยู่เบาะมันขาดนะครับนะเบาะมันขาดเพราะว่าลูกผมไม่ขายสภาพให้ขาดให้แน่นอนผมต้อง 100% ส่งมอบให้ลูกค้านะครับหัวน็อตนี่คมกริบ แบบนี้เลย ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมมาดูในส่วนของออปชันหน้าจอกันดีกว่า นะครับ คันนี้ก็มีในส่วนของ Android Auto ให้นะครับแล้วก็ใครอยากไปเพิ่มในส่วนของ Apple CarPlay นะครับนะก็ไปเพิ่มที่ศูนย์โตโยต้าได้เหมือนกับที่ผมบอกเหมือนคันนู้นเลยนะครับคันนี้เกียร์ออโต้เลขไมล์ 30,000 เท่านั้นนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะถ้าคิดว่าตัวเองไปมือหนึ่งไม่ได้หรือไม่พร้อมมือหนึ่งนะครับมาหาผมได้มือสองรถเกรด A สภาพไม่แตกต่างกันครับสภาพป้ายแดงแน่นอนนะก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ